11 11 ปีนี้นะฮะเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดที่เราตั้งตารอคอยนะครับผมปีที่แล้วเนี่ยออเดอร์เราก็มาหลายแสนออเดอร์เลยทีเดียวนะครับผมฉะนั้นปีนี้ผมคาดหวังว่ามันจะเยอะกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะครับผมทุกคนสามารถไว้วางใจได้เลยครับว่า MyCloud จะจัดการ 11 11 ได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอน
ดูจากเทรนด์ปีนี้แล้วก็ในฐานะคลังเนี่ยเราทำมาทั้งปีเรารู้เลยครับว่า 11 11 เนี่ยมาแน่ทุกๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็น new high ของเรานะครับสิ่งที่เราเตรียมพร้อมเนี่ยคือพาร์ทไทม์ที่มีคุณภาพคลังที่มีคุณภาพอุปกรณ์ที่มีคุณภาพเราสามารถขยายจากวันธรรมดาได้เนี่ย3เท่าจากออเดอร์ปกตินะครับและนี่คือสิ่งที่เราเตรียมพร้อมมาทั้งหมดเพื่อทำให้ร้านค้าที่อยู่ใน MyCloud เนี่ยสามารถที่จะส่งตาม SLA ได้ครับ
คือระบบเราเนี่ยเตรียมไว้รองรับออเดอร์ได้มากกว่าวันปกติเนี่ยประมาณ100เท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยครับสามารถใส่ออเดอร์สามารถเล่นโปรโมชั่นยังไงก็ได้ครับทำให้มันเข้ามาครับเรามั่นใจว่าระบบเรารองรับได้ครับผม
ให้ร้านค้าทุกร้านมั่นใจได้ว่าในแคมเปญ 11 11 นี้ เรา MyCloud Fulfillment สามารถจัดการออเดอร์ของทุกร้านค้าได้ทันตาม SLA อย่างแน่นอนครับ
จัดการออเดอร์ให้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้
ไว้ใจว่าแคมเปญ 11 11 นี้เราทำได้ตามเป้าแล้วก็ทัน SLA แน่นอนค่ะ
เราเตรียมพร้อมนะครับสำหรับ picker นะครับที่จะหยิบสินค้าให้กับร้านค้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 picker ก็คือคนหยิบ 50 คน ส่วน station pack เราเปิดเต็มนะครับประมาณ 50 station
ขอให้ร้านค้ามั่นใจในคุณภาพของเราค่ะ
ทุกๆคนใน MyCloud จะพยายามต่อไปอย่างเต็มที่เพื่อลูกค้าเช่นกันค่ะ
หวังว่าจะได้ร่วมงานกันต่อไปเรื่อยๆในอนาคตครับ
เตรียมความพร้อมนะครับการ support นะครับในวันแคมเปญ support เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์การใช้งาน station ต่างๆนะครับสามารถจัดแคมเปญหรือเล่นโปรโมชั่นอะไรได้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องหลังบ้าน
ขอบคุณค่ะที่ไว้ใจนะคะให้ทาง MyCloud นะคะเป็นคนดูแลหลังบ้านในส่วนของการจัดการออเดอร์ค่ะ
และให้ตามกำหนด SLA ของแต่ละแพลตฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยม
ก็อยากขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ไว้วางใจในการบริการของ MyCloud อย่างดีเสมอมาค่ะ แล้วพวกเราสัญญาว่าเราจะพัฒนาในการบริการให้ดีขึ้นไปค่ะ
ไม่ว่าออเดอร์จะพุ่งมากขนาดไหน พวกเราก็เอาอยู่ เพราะพวกเราทำงานเป็นทีมแบบมืออาชีพ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่ไว้ใจในคุณภาพ
ความพึงพอใจของลูกค้า คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ขอบคุณที่เลือก MyCloud ค่ะ
สู้ๆจ้า
สู้เว้ย